กราบสวัสดีทุกๆคน วันนี้มาพบกับเหมืองเกลือของ Mr. Riddell อีกครั้งหนึ่ง นี่เป็น EP ที่ 2 EP แรกผมเปิด Autumn ไป 11 กล่อง รอบนี้ขอสักหน่อย 44 กล่อง ก็เก็บเพชรมาได้สัก 4 วันแล้วมันบังเอิญมีเศษเหลืออยู่อีก 5,000 กว่า มันก็เลยได้ 30,000 ก็เนี่ยซื้อเพิ่มมาอีก 33 แล้วไปหลอยคนมาอีก 11 กล่อง ชุดหนึ่ง แล้วมาลุ้นกันว่าเราจะได้เกลือ หรือเราจะเจอเพชร 44 กล่องตีเป็นเงิน M 8,000 M ของที่ได้ข้างใน มาลุ้นกันงั้นก็เริ่มเปิดเลยนะครับปึ๊บโอเค หลังจากเปิดไปแล้ว เราก็มาดูกันว่าเราได้อะไรบ้าง ได้หยดน้ำทำแหวน 70 มา 6 อันแล้วก็ 11 อัน ให้เราทำการโยนทิ้งได้เลยครับ เพราะว่ามีแหวน 80 ที่โหดกว่าแล้ว แล้วก็ได้พวก Transcendent มันใช้ทีละ 300 แต่ได้มาแค่ไม่กี่สิบ ก็เก็บไว้ก่อน มันใช้ได้ นี่เก็บไว้ 2 อันนี้กิจที่แล้วหรือใครที่เปิดมินิกล่องมินินะ ก็จะได้มาเป็นกองเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเราโยนทิ้งไปไอ้นี่เจ็ด step อาวุธเก็บไว้สิอันนี้เดี๋ยวผมจะไปบวกไอ้ Whisper ของผม ส่วนนี้ก็คงขายเก็บไว้ นี่ก็ของดี นี่ก็ของดี ก็กลางๆแล้วกัน อันนี้ก็ไว้บวก เดี๋ยวไปบวก9ให้ Ranger ต่อนี่เพชร500อ่ะก็กดเพชรเข้าไปนี่บวก15นี่ค่อยดีหน่อย บวก15ตัวนี้ คงตีไปจะได้เม็ดละเท่าไหร่วะเฮ้ยได้น่าจะได้เยอะอยู่นะ น่าจะ 1,500 ถึง 2,000 M ปะ โอเค น่าจะประมาณนั้นแหละ ตีไปเท่านั้นแล้วกัน ส่วนตัวนี้ก็ ชิ้นละไม่เกิน 500 M อ่ะ ตีไป 500 M ต่อชิ้น 2,500 ละ อันนี้ น่าจะ 70 M 2,570 อันนี้ก็คงอีก1,000 3,500 กว่า และนี่ก็อีกเม็ดละ100 3,800 อันนี้ โอ้ ไม่มีค่าวางไว้นี่แหละ ตีไป 3,800 เปิดไป 8,000 ได้มา 3,800 ความคุ้มไม่มี ผมไม่ได้โชคดีเหมือนคนอื่น ชิบหายแล้วแม่งเกลืออีกแหละ โอเค ก็ มันได้แค่นี้ก็คือแค่นี้ มันทำอะไรไม่ได้อะ ดวงเรามาแค่นี้ก็ ถึงฝั่งได้แค่นี้เนาะ ก็ขอบคุณที่รับชมครับ บ๊ายบาย